สวัสดีค่ะทุกๆคนกลับมาพบกับการแชร์มุมมองทองคำนะคะ ประจำวันที่ 10 กรกฎาคม 2567 นะคะ ตามสไตล์ในรูปแบบของสี่สหายเทรดเดอร์นะคะ โดยที่วันนี้เราจะมาเริ่มกันที่ Time Frame Day สำหรับใครที่อยากเห็นภาพของ Time Frame Month และ Time Frame Week สามารถย้อนดูได้ในคลิปก่อนหน้านะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ใน Time Frame Day นะคะ ภาพโดยรวมยังคงเป็นเทรนเป็นแบบรูปแบบของการ sideway โดยที่เราจะเห็นว่าราคาเนี่ยอยู่ในกรอบการ sideway ด้านบนอยู่ตรงนี้นะคะ และด้านล่างมีแนวรับอยู่ที่บริเวณนี้นั่นเอง โอเค Day เป็นรูปแบบของการ sideway นะคะ เรามาโฟกัสจุดปัจจุบันกัน แต่ว่ารูปแบบการ sideway ชุดนี้จุดปัจจุบันเราจะเห็นว่าราคานะคะมีการปรับตัวขึ้นยืนเหนือ EMA แล้วนะคะ แล้วก็ราคาชุดที่ปรับตัวลงมาเนี่ยเราจะเห็นว่าเกิดระยะห่างระหว่าง EMA อยู่ เพราะฉะนั้นมุมมองใน Time Frame Day ก็มองว่ามีโอกาสที่ราคาจะปรับตัวขึ้นนะคะ มาที่บริเวณแนวต้านของ Day ตรงนี้ได้เช่นกันนะคะ โดยที่เราจะตีแนวต้านของ Day เอาไว้ แบบนี้นะคะ โอเค อันนี้เป็นมุมมองของ Time Frame Day นะคะ เดี๋ยวเราจะย่อยลงไปดูที่ 4 ชั่วโมงกันต่อ พอเรา drop ลงมาดูที่ 4 ชั่วโมงนะคะ เราจะเห็นว่าภาพของ 4 ชั่วโมงเนี่ย ราคาก่อนหน้านี้ปรับตัวขึ้นมานะคะ ปรับตัวพักตัวใช่ไหมคะ มีการปรับและมีการพัก แล้วราคาก็มีการปรับตัวลงมา โดยที่ 4 ชั่วโมงเราจะเห็นว่ามีแนวรับนะคะ อยู่ที่บริเวณนี้นะ นี่ราคายังไม่หลุดแนวรับนะคะ แล้วราคาก็เกิดการพักตัว sideway นั่นเอง โดยที่ตอนนี้นะคะ เราจะเห็นว่าตอนที่ราคาเนี่ยปรับตัวลงมาเนี่ย ราคามีการตัดเส้น EMA ซะแล้วนะคะ แล้วก็เกิดการ sideway เพราะฉะนั้นจุดนี้นะคะ ราคาสามารถเกิดได้ทั้งสองทางก็คือปรับขึ้นก็ได้ ปรับลงก็ได้ เรามาดูมุมมองของฝั่งการปรับขึ้นกันก่อน การฝั่งของการปรับตัวขึ้นเนี่ย ภาพปัจจุบันเราจะเห็นว่า 4 ชั่วโมงนะคะ เกิดการกลับขึ้นมายืนที่ EMA ได้อีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็มีมุมมองนะคะว่าราคาอาจจะปรับตัวขึ้นมานะคะ โดยที่มีแนวต้านของ 4 ชั่วโมงนะคะ อยู่ที่บริเวณนี้ อันนี้เป็นต้านของ 4 ชั่วโมงนะคะ ถ้าราคาปรับตัวขึ้นมาที่บริเวณแนวต้านของ 4 ชั่วโมงตรงนี้ได้นะคะ แน่นอนถึงแนวต้านราคามักจะเกิดการพักตัว sideway ถ้าการพักตัว sideway ชุดนี้นะคะ ตอนที่ราคาขึ้นมาเนี่ย แล้ว EMA support คือมีการทิ้งห่างของกราฟแบบนี้ ก็มีโอกาสที่ภาพของ 4 ชั่วโมงจะดันราคาไปหาแนวต้านของ Day ได้นั่นเอง แต่ถ้าชุดนี้นะคะที่ราคาปรับตัวขึ้นมา แล้วเกิดการพักตัวที่บริเวณแนวต้านนี้นะคะ แล้วเส้น EMA ไม่ได้ support นะคะ ในการที่เราจะ buy ต่อได้แบบนี้เนี่ย ชุดนี้มีโอกาสในการที่แนวต้านชุดนี้อาจจะดันราคาปรับตัวลงมานะอันนี้ก็เป็นภาพของ 4 ชั่วโมงที่ เกิดขึ้นนะคะโอเคต่อมาเรา drop ลงไปดู 1 ชั่วโมงกันต่อ อันนี้เราได้ภาพ 4 ชั่วโมงนะคะในฝั่งขาขึ้น ในฝั่งที่ถ้าราคาจะปรับตัวขึ้นเนาะทีนี้เราไปดูใน 1 ชั่วโมงค่ะใน 1 ชั่วโมงเนี่ยเราจะเห็นว่าราคาตอนนี้นะคะวิ่งอยู่ในกรอบของการ sideway เหมือนกันนะคะโดยที่ ทำให้จุดแรก ราคาชุดนี้ถ้าจะดันตัวขึ้นได้ 1 ชั่วโมงควรจะต้องชนะ high เดิมที่ 71 นะคะหรือ ชุดนี้นะคะเราจะเห็นว่า มีการชุดการพักตัวอยู่ของ 1 ชั่วโมงอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะถ้าราคาดันตัวขึ้นมา ชุดนี้ต้านที่ 1 ต้านที่ 2 แถวๆนี้ไม่ผ่านนะคะ เราก็ยังไม่ต้องมองถึง 4 ชั่วโมงข้างบนเลยมันก็จะกลายเป็นภาพที่ H1 นะคะเกิดการ sideway อยู่ในกรอบแบบนี้ไหมนะคะแล้วถ้าพักตัวอยู่ในกรอบใหญ่ๆแบบนี้นะคะแล้ว EMA เวลาพักตัว EMA มักจะตัดกลางเนาะถ้าตัดกลางแบบนี้นะคะแล้ว เราจะเห็นว่าถ้าเป็นภาพนี้เนี่ยแล้วแท่งเทียนนะคะเกิด ปิดใต้ EMA หมดเลยนะคะเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าการขึ้นน่าจะไม่ไหวแบบนี้นะคะทำให้การพักตัวชุดนี้มีโอกาสเช่นกันที่อาจจะดันราคาลงนะคะโดยที่เราอาจจะรอให้ราคาหลุดแนวรับชุดนี้ก่อนก็ได้แนวรับที่เราตีกันไว้ตรงนี้นะคะหลุดแนวรับก่อนก็ได้นะคะแล้วเราอาจจะใช้ชุดความรู้การ follow sell นะคะวิ่งลงมาหาแนวรับถัดไปที่บริเวณนี้ก็ได้เช่นกันเพราะฉะนั้นเท่ากับภาพนะคะโดยรวมก็คือ1ชั่วโมงถ้าราคายังไม่สามารถสวิงชนะ swing high ก่อนหน้าเหล่านี้ไปได้มีโอกาสที่ราคาจะ sideway พักตัวต่ออยู่ในกรอบนี้นะคะกรอบนี้อาจจะเลยได้นะพักตัวอยู่ในกรอบนี้แล้วเรามาดูอีกทีค่ะว่าชุดการพักตัวชุดนี้เนี่ย EMA สนับสนุนให้ไปข้างไหนสนับสนุนให้ปรับตัวลงนะคะเราก็รอที่จะให้มันหลุดแนวรับแล้วค่อย follow sell ลงมาหาแนวรับถัดไปแต่ถ้า EMA สนับสนุนนะคะให้ สามารถขึ้นต่อได้นะคะเราก็จะ buy เพื่อที่จะปรับตัวขึ้นไปหาแนวต้านด้านบนได้นั่นเองอันนี้ก็คือภาพโดยรวมนะคะที่เป็นการแชร์มุมมองสำหรับวันนี้ของคู่ทองคำนะคะก่อนที่จะ จบมุมมองของวันนี้แล้วนะคะแอมมีภาพของเมื่อวันจันทร์มาฝากทุกคนสักนิดหนึ่งขออนุญาตเคลียร์ภาพทั้งหมดนะคะ ภาพวันจันทร์เราจะเห็นว่าทั้งหมดใน1ชั่วโมงนะคะราคาปรับตัวขึ้นมามีการพักตัวที่บริเวณนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ปรับตัวขึ้นมาตรงนี้ เมื่อวันจันทร์เรามีมุมมองว่าบริเวณแนวต้านแนวนี้นะน่าสนใจนะคะที่ถ้าราคาปรับตัวลงมา น่าสนใจที่จะบายกลับขึ้นไปอาจจะเกิดนิวไฮได้นะแต่ปรากฏว่าตอนที่ราคาปรับตัวลงมาถึงนะคะเราจะเห็นว่าตรงนี้ราคาปรับตัวขึ้นมาก็ปรับตัวลงมานะคะราคามีการสร้างแนวต้านเอาไว้1จุดนะตรงนี้ เห็นไหมคะ มีการสร้างต้านเอาไว้ 1 จุด แล้วถามว่าราคาปรับมาถึงตรงนี้มีการเด้งของราคาไหมมี แต่ตอนที่ราคาปรับตัวขึ้นมาตรงชุดนี้ค่ะ เราจะเห็นว่าราคาเกิดสัญญาณนะคะ เห็นชัดใน 30 นาทีนะคะ ชุดนี้เราจะเห็นว่า 1 มีโซนแนวต้านนะคะ 2 ราคาเกิดสัญญาณ bearish hidden div นะคะ bearish hidden div ในชุดนี้ เห็นชัดไหมคะปึ๊บ เกิดสัญญาณ bearish hidden div ที่เป็นสัญญาณบอกว่าอะไรคะ ราคาจะไปต่อตามเทรนเดิมนั่นเองนะคะ และที่สำคัญก็คือมีเส้น EMA support ด้วย เพราะฉะนั้นชุดนี้นะคะ จากที่มุมมองเรามองว่าราคาเด้งจากจุดนี้เนี่ย มีโอกาสจะไป new high นะคะ จุดนี้ทุกคนอาจจะต้องปิดทำกำไรหรือว่ากันทุนนะคะ เพราะว่าเมื่อเกิดสัญญาณครบแบบนี้แน่นอนค่ะ ไม่มีสัญญาณใดๆขัดแย้งเลยเนี่ย ก็มีโอกาสเนี่ยแน่นอนที่ราคามันจะดันลงมาต่อตามแบบนี้ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นมุมมองอีกหนึ่งมุมมองนะคะ ที่เอามาฝากเพื่อนๆเพจกันนะคะ ก็ยังไงลองไปเก็บภาพเพิ่มเติมกันดูนะคะสำหรับใครที่รู้สึกสนุกและสนใจกับเพจของเรากับวิธีหรือว่ามุมมองในเพจของเรานะคะ สามารถติดตามกันได้ 3 ช่องทางนะคะ Facebook นะคะ 4 สหายเทรดเดอร์ TikTok 4 สหายเทรดเดอร์ และก็ช่อง YouTube 4 สหายเทรดเดอร์เช่นกันนะคะ ในอนาคตอาจจะมีการมาไลฟ์นะคะ พูดคุยกับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนด้วยยังไงฝากติดตามเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับเพจนี้นะคะ เป็นเพจที่เรามาแชร์มุมมองในรูปแบบของเราเท่านั้นนะคะ ก็ยังไงฝากทุกๆคนด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ